อยุธยามีแต่ของอร่อยสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอก็ขออนุญาตมาพักผ่อนที่โรงแรมแคนเทอรี่อยุธยาค่ะ โรงแรมแคนเทอรี่อยุธยาเนี่ยเขามีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่า อาหารเช้า breakfast ตอนเช้าเนี่ยคือเด็ดไม่แพ้ใครเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็เลยได้ลองมาพิสูจน์กันดูนะคะ ว่าอาหารเช้าของโรงแรมเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ โดยปกติแล้วเอ๊ไปนอนพักที่โรงแรมหลายที่มากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มาพักที่โรงแรมอยุธยา วันนี้ก็อยากจะเปลี่ยนมื้อเช้าให้เป็นมื้อพิเศษก็เลยแวะมาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนที่นี่หนึ่งคืนค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีมุมอาหารหลากหลายชนิดเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะคะ อาหารไทยอาหารต่างชาตินะคะ ก็มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกเบเกอรี่นะคะ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเขามีขนมอบแล้วก็มีแยมนะคะ ซึ่งแบบอร่อยมากๆทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากไปท่องเที่ยวแล้วก็ชิมอาหารอร่อยๆตอนเช้าแบบนี้นะคะ แนะนำเลยที่โรงแรมแคนเทอรี่อยุธยาค่ะ แล้วเจอกันกับคลิปหน้าสวัสดีค่ะ